จูฬปัณณาสก์ หนึ่ง อันตวรรค หมวดว่าด้วยที่สุด หนึ่ง อันตสูตร ว่าด้วยที่สุด เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสี่อย่างคือ หนึ่ง ที่สุดคือสักกายะกายของตน สอง ที่สุดคือเหตุเกิดแห่งสักกายะ สาม ที่สุดคือความดับแห่งสักกายะ สี่ ที่สุดคือปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสักกายะ ที่สุดคือสักกายะเป็นอย่างไร คือควรกล่าวได้ว่าที่สุดคือสักกายะนั้นได้แก่อุปาทานขันธ์ห้าประการ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือรูป สอง เวทนูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือเวทนา สาม สัญญูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือสัญญา สี่ สังขารูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือสังขาร ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์คือวิญญาณ นี้เรียกว่าที่สุดคือสักกายะ ที่สุดคือเหตุเกิดแห่งสักกายะเป็นอย่างไร คือตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติเพลิดเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆ ได้แก่ หนึ่ง กามตัณหา ความทะยานอยากในกาม สอง ภวตัณหา ความทะยานอยากในภพ สาม วิภวตัณหา ความทะยานอยากในวิภพ นี้เรียกว่าที่สุดคือเหตุเกิดแห่งสักกายะ ที่สุดคือความดับแห่งสักกายะเป็นอย่างไร คือความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะ ความสละ ความสละคืน ความพ้น ความไม่อาลัยในตัณหา นี้เรียกว่าที่สุดคือความดับแห่งสักกายะ ที่สุดคือปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสักกายะเป็นอย่างไร คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แล ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิเห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะดำริชอบ สาม สัมมาวาจาเจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะกระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะพยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติระลึกชอบ แปด สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบ นี้เรียกว่าที่สุดคือปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสักกายะ ภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสี่อย่างเหล่านี้แล อันตสูตรที่หนึ่งจบ สอง ทุกขสูตร ว่าด้วยทุกข์ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงทุกข์ทุกขสมุทัยเหตุเกิดทุกข์ทุกขนิโรธความดับทุกข์และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เธอทั้งหลายจงฟัง ทุกข์เป็นอย่างไร คือควรกล่าวได้ว่าทุกข์นั้นได้แก่อุปาทานขันธ์ห้าประการ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ ละถึง ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ นี้เรียกว่าทุกข์ ทุกขสมุทัยเป็นอย่างไร คือตัณหาอันทำให้เกิดอีกประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติเพลิดเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆได้แก่ หนึ่ง กามตัณหา สอง ภวตัณหา สาม วิภวตัณหา นี้เรียกว่าทุกขสมุทัย ทุกขนิโรธเป็นอย่างไร คือความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะความสละความสละคืนความพ้นความไม่อาลัยในตัณหา นี้เรียกว่าทุกขนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นอย่างไร คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แลได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ นี้เรียกว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทุกขสูตรที่สองจบ สาม สักกายสูตรว่าด้วยสักกายะ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงสักกายะเหตุเกิดแห่งสักกายะ ความดับแห่งสักกายะ และปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสักกายะ เธอทั้งหลายจงฟัง สักกายะเป็นอย่างไร คือควรกล่าวได้ว่าสักกายะนั้นได้แก่อุปาทานขันธ์ห้าประการ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ ละถึง ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ นี้เรียกว่าสักกายะ เหตุเกิดแห่งสักกายะเป็นอย่างไร คือตัณหาอันทำให้เกิดอีกประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติเพลิดเพลินยิ่งในอารมณ์นั้นๆคือ หนึ่ง กามตัณหา สอง ภวตัณหา สาม วิภวตัณหา นี้เรียกว่าเหตุเกิดแห่งสักกายะ ความดับแห่งสักกายะเป็นอย่างไร คือความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะ ความสละ ความสละคืน ความพ้น ความไม่อาลัยในตัณหา นี้เรียกว่าความดับแห่งสักกายะ ปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสักกายะเป็นอย่างไร คืออริยมรรคมีองค์แปดนี้แลได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาสังกัปปะ ละถึง แปด สัมมาสมาธิ นี้เรียกว่าปฏิปทาที่ให้ถึงความดับแห่งสักกายะ สักกายสูตรที่สามจบ สี่ ปริญเญยยสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรกำหนดรู้ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงธรรมที่ควรกำหนดรู้ ความกำหนดรู้และบุคคลผู้กำหนดรู้ เธอทั้งหลายจงฟัง ธรรมที่ควรกำหนดรู้เป็นอย่างไร คือรูปเป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้ เหล่านี้เรียกว่าธรรมที่ควรกำหนดรู้ ความกำหนดรู้เป็นอย่างไร คือความสิ้นราคะ ความสิ้นโทสะ ความสิ้นโมหะ นี้เรียกว่าความกำหนดรู้ บุคคลผู้กำหนดรู้เป็นอย่างไร คือควรกล่าวได้ว่า บุคคลผู้กำหนดรู้นั้นคือพระอรหันต์ ได้แก่ท่านผู้มีชื่ออย่างนี้ มีโคดอย่างนี้ นี้เรียกว่าบุคคลผู้กำหนดรู้ ปริญเญยยสูตรที่สี่จบ ห้า สมณสูตร ว่าด้วยสมณะ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ ละถึง ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่รู้ชัดคุณ โทษ และเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นไม่จัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และไม่จัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ไม่ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะ หรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริง สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นจัดว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ และจัดว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ ทั้งท่านเหล่านั้นก็ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน สมณสูตรที่ห้าจบ หก ทุติยสมณสูตร ว่าด้วยสมณสูตรที่สอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ ละถึง ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่รู้ชัดความเกิดความดับคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริง ละถึง ภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัด ละถึงทั้งท่านเหล่านั้นก็ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ทุติยสมณสูตรที่หกจบ เจ็ด โสตาปันนสูตร ว่าด้วยพระโสดาบัน เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ ละถึง ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกรู้ชัดความเกิดความดับคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริง เมื่อนั้นอริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า โสตาปันนสูตรที่เจ็ดจบ แปด อรหันตสูตร ว่าด้วยพระอรหันต์ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ อุปาทานขันธ์ห้าประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง รูปูปาทานขันธ์ ละถึง ห้า วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกษุทั้งหลายเมื่อใดภิกษุรู้ชัดความเกิดความดับคุณโทษและเครื่องสลัดออกจากอุปาทานขันธ์ห้าประการนี้ตามความเป็นจริง เป็นผู้หลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น เมื่อนั้นภิกษุนี้เราเรียกว่าภิกษุผู้เป็นอรหันตขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์แล้วทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้วสิ้นภวะสังโยชน์แล้ว หลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ อรหันตสูตรที่แปดจบ เก้า. ฉันทปหานสูตรว่าด้วยการละความพอใจ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงละความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลินความทยานอยากในรูป เมื่อเป็นเช่นนี้รูปนั้นก็จักเป็นอันเธอทั้งหลายละได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ในเวทนาในสัญญาในสังขาร เธอทั้งหลายจงละความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลินความทยานอยากในวิญญาณ เมื่อเป็นเช่นนี้วิญญาณนั้นก็จักเป็นอันเธอทั้งหลายละได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ฉันทปหานสูตรที่เก้าจบ สิบ ทุติยฉันทปหานสูตร ว่าด้วยการละความพอใจสูตรที่สอง เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงละความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลินความทยานอยากอุบายและความยึดมั่นอันเป็นเหตุที่ใจเข้าไปตั้งมั่นถือมั่นและนอนเนื่องในรูป เมื่อเป็นเช่นนี้รูปนั้นก็จักเป็นอันเธอทั้งหลายละได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ในเวทนาในสัญญา เธอทั้งหลายจงละความพอใจในสังขาร เมื่อเป็นเช่นนี้สังขารนั้นก็จักเป็นอันเธอทั้งหลายละได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เธอทั้งหลายจงละความพอใจความกำหนัดความเพลิดเพลินความทยานอยากอุบายและความยึดมั่นอันเป็นเหตุให้ใจเข้าไปตั้งมั่นถือมั่นและนอนเนื่องในวิญญาณ เมื่อเป็นเช่นนี้วิญญาณนั้นก็จะเป็นอันเธอทั้งหลายละได้เด็ดขาดตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ทุติยฉันทปหานสูตรที่สิบจบ อันตวรรคที่หนึ่งจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อันตสูตร สอง ทุกขสูตร สาม สักกายสูตร สี่ ปริญเญยยสูตร ห้า สมณสูตร หก ทุติยสมณสูตร เจ็ด โสตาปันนสูตร แปด อรหันตสูตร เก้า ฉันทปหานสูตร สิบ ทุติยฉันทปหานสูตร